สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ขับรถดีๆครับ วันนี้พี่หลามกับพี่เออยู่กับ
ครับ
Mitsubishi
Xpander
Xpander
HEV
นี่ตัวใหม่นะครับตัว HEV
ตัวใหม่ล่าสุดครับ
รถดีดี feel the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้ง
ไม่ได้ใหม่มากแต่ใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวยังไงไม่ใหม่มากแต่ใหม่ล่าสุด
เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ตั้งแต่ต้นปีมอเตอร์โชว์
จริงๆจริงๆต้องบอกงี้ Xpander อ่ะมันถูกเปิดตัวมาก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว ต้องบอกงั้นคุณผู้ชมหลายปีแล้ว
ใช่ อันนั้นโฉมเก่า
แต่ว่ามันมีการ minor change
อ่า
ครั้งนี้ต้องเรียกว่าเป็น minor change ครั้งใหญ่
ครับ
Big minor change ครั้งใหญ่ หน้าตาอาจจะเปลี่ยนไม่เยอะ
คุณใช้คำนี้อีกแล้วเหรอครับ Big Minor Change อีกแล้วเหรอครับ
ก็แล้วจะพี่บอกไงครับ Big Model Change <laughs> คือจะให้ผมไปยังไงพี่
ผม ผมมาสับสนไปหมดแล้ว
ทุกวันนี้เอาว่าใหม่อะครับคุณผู้ชม
บางคนเนี่ยนะ ชิ้นส่วนเดิมเยอะมากเลยเครื่องก็เดิม
พี่
บอกว่า model change
พี่กำลังพูดถึงรถบางคันที่ตัวถังโครงเดิมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท้าย
ไอเนี่ย ไอเนี่ยเปลี่ยนทั้งเครื่องเปลี่ยนหลายอย่างมากเลยแล้วบอก
<laughs>
Big Minor Change
มันนี่ก็โครงรถมันเดิมอะพี่
<laughs>
ก็เขาก็บอกว่าเขาคือรถอ่า Xpander ใหม่ที่ปรับโฉมและปรับเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนใหม่
คือจะบอกว่ารุ่นนี้จะบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ยังง่ายกว่าอีก
จริงก็ได้นะ แต่เพิ่นว่า เดี๋ยวจะบอกอะไรนะ ประตูเหมือนเดิม
<laughs>
ก็เขาก็บอกอ่าเนี่ยเขาคือใหม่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 แบบ
โอเค
Big Minor Change นะ
โอเค ยอมก็ได้อ่ะ
หน้าตาหน้าตาของครั้งนี้ก็คือเปลี่ยนใหม่ดูครับ ไฟหน้า Daytime Running Light
แต่ทรงมันคล้ายๆรุ่นเดิมแต่ว่ามันเปลี่ยนไป
ตรง คือ
detail เปลี่ยนไป
คือทรงเดิมอ่ะพูดงี้เลยทรงเดิมแต่ว่า
อ่า
detail เปลี่ยนดูสปอร์ตขึ้นทันสมัยขึ้น
อ่า ลวดลายเปลี่ยน
อ่าฮะ
ครับ
มาพร้อมกับเรียกว่าราคาค่าตัวก็มีปรับนิดหน่อย
ครับ
ราคาตัวตัวนี้มีจริงมีสองรุ่นมันมี Cross กับไม่ Cross อันนี้คือไม่ Cross
ครับผม อ่า
Cross ก็คือเหมือนกับแต่งให้ดูลุยขึ้น
อ่า
ในเวอร์ชั่นเนี้ย Cross กับไม่ Cross อ่ะล้อ สิบเจ็ด เท่ากันแต่ว่าบุคลิก
ครับ
character มีโป่งล้อมี rack หลังคา
แล้วคอสสูงกว่าปะ
เท่ากัน ตัวนี้เท่ากัน
เท่ากันเลยเหรออ๋อ
เท่ากันฉะนั้นแล้ว base เดียวกัน
ครับ
ฉะนั้น Cross กับไม่ Cross จะต่างกันประมาณประมาณเกือบเกือบประมาณ สามหมื่น
สามหมื่น
อ่าฮะตัวนี้จะอยู่ เก้าสามสาม เก้าแสนสามหมื่นสามพัน
เก้าสาม อ่า
ในราคาค่าตัวในรุ่นธรรมดา
อันนั้นคือราคาตั้งนะราคาตั้ง
ครับ จริงเปิดตัวตอนแรกก็ เก้าหนึ่งสอง ก็มีส่วนลดราคาพิเศษ ช่วงที่เปิดตัวช่วงแรก
ป่านนี้ก็ต้องมีโปรโมชั่นเพิ่มแล้วล่ะ
ช่วงนี้ก็โปรอ่ะ
ราคาต้องเปลี่ยน
ช่วงนี้ก็มีโปรบอกงั้นนะต้องไปดูที่โชว์รูมต้องดูโชว์รูมแล้วเอ็กมอเตอร์โปรจะมีอะไรที่แบบขยับเพิ่มเติมอีกหน่อย
ใช่เพราะเดี๋ยวเข้ามอเตอร์โปรอีก อ่า ครับ ใช่
นะ
ความเจ๋งคือสิ่งที่ผมอยากรู้เนี่ยคือผมขับรถคล้ายๆกับ Xpander มาแล้ว
ครับ
นั่นก็คือ Honda Freed
ครับ
ปัญหาของรถแบบนี้เขาเรียก Mini เอ็ม พี วี ฮะ
อ่ะถูกต้องครับ
รถแบบนี้ส่วนใหญ่จะใส่เครื่องพันห้า
ไม่ใช่ส่วนใหญ่พี่ทั้งตลาดเลย
<laughs> ทั้งตลาด
ทั้งตลาดเลย
ใส่เครื่องพันห้าแล้วมันอืด
คือจะบอกอ่ะเราเทียบรถ เอ็ม พี วี อย่างนี้มีอะไรบ้างมีเซียนต้าก็ใช่เซียนต้าก็พันห้าเกียร์ซี
ใช่ อ่า
วี ที
ใช่
อ่าฟีดที่มาก่อนฟีดก็เป็นอ่าพันห้าเกียร์
ฟีด
ซี วี ที
อ่า
อ่าอันนี้ก็ขายในเครื่องพันห้าเกียร์อัตโนมัติสี่ speed ด้วย
นั่นไง
คือ ตลาดเนี้ยจะอยู่กับเครื่องกับเกียร์ประมาณเนี้ย
แล้วแล้วมันจะมีปัญหาคือรถอย่างเงี้ยมันนั่งได้เยอะ
ทั้งหมด ครับ
แล้วมันอืด กำลังเครื่องยนต์ไม่ค่อยดี
แต่ยุคหนึ่งต้องบอกว่ายุคหนึ่งคุณผู้ชมในต้องบอกอย่าพูดว่าตอนนี้ตอนนี้รถมันมีให้เลือกเยอะ
อ่า
ในอดีตตั้งแต่คันนี้เปิดตัวผมจำไม่ผิดคันนี้จะเปิดตัวประมาณเจ็ดปีแล้วมั้งหกเจ็ดปีแล้วก่อนโควิดด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
ซึ่งเขาขายมาในอดีตอะรถแบบ เอ็ม พี วี แบบเนี้ยที่เป็นเบาะสามแถวเนี่ย
ครับ
มันมีน้อย
มีน้อย
มันมีน้อยตลาดมีเห็นไหมอย่างนับไล่มามีฟีดตัวแรกตามมาก็เซียนต้าตามมานี่ก็ออกต่อมาอีกตัวหนึ่ง
อ่า ฮะ
ซึ่งทำให้ตลาดรถ Xpander มันมันเขาเรียกมีคู่แข่งน้อย
ครับ
ก็เครื่องแค่นั้นก็พอ ใช้คำนี้เครื่องแค่นั้นก็พอพันห้ากับเกียร์ออโต้สี่
<laughs> เออ
speed แต่เราก็อาจจะแอบบอกว่าเครื่องมันเล็กนะเกียร์มันโบราณนะสี่ speed แต่เชื่อไหมฮะในตัวเลขอะพี่
ใช่
ยอดขายอะมันเป็นรถยอดขายดีนะ
ขายดี ตอนฟีดนี่ทุกวันนี้ยังเห็นขับกันอยู่เลยฟีดนี่ขนาดเลิกขายไปหลายปีแล้วนะ
Xpander เองเนี่ยโฉมแรกเนี่ยไม่ได้ประกอบไทยโฉมแรกเป็นประกอบจากอินโดรถที่นำเข้าจากอินโดมาพี่ต้องไปดูครับโฉมแรกอะวิ่งกันเกลื่อนถนนเนี่ยเราเห็น
เนี่ย ครับ ครับ ใช่
Xpander ตัวนี้ทั้งตัวธรรมดาและตัวคอร์สอะวิ่งเกลื่อนเลย
ใช่ ใช่
ซึ่งก็เห็นว่ายอดขายดีแต่เมื่อวันนี้
ฮะ อ่า
ยุคที่รถมันมีความเปลี่ยนแปลง
ครับ
มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามารถไฟฟ้าเข้ามา
ใช่แล้ว
ค่ายรถญี่ปุ่น จะทำยังไง
ทยอยเปลี่ยน เพราะค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยจะไป อี วี เลยก็เดี๋ยวเสียเชิง
ก็มุมหนึ่ง
ต้องค่อยๆไป
เขาก็กำลังหาไม่แต่เขาก็บอกว่าเขาว่าจะไม่ไปเขาจะมองว่าความลงตัวเขาอยู่แค่เป็นเรื่องผสมผสาน
อ่า อ่า
คือระหว่างสันดาปแล้วก็มอเตอร์
นั่นก็คือ
เครื่องรถไฮบริด
นั่นไฮบริด
เครื่องรถไฮบริดเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝั่งญี่ปุ่นพยายามจะ present ออกมาซึ่งครั้งนี้มิตซูบิชิเองก็เปิดตัวนี้ไม่ถือว่าเป็นรุ่นแรก
ครับ ไฮบริด
เป็นไฮบริดรุ่นแรกในสายการผลิตแล้วครั้งนี้ก็ยอมนะพี่เขายอมว่าก่อนหน้านี้ที่ผมบอกมาจากอินโด
ใช่ อ่า
นี่ไม่ใช่นี่ประกอบที่โรงงานแหลมฉบัง
อ๋อเหรอ
นี่คือเวอร์ชั่นผลิตในประเทศไทยครั้งนี้ที่บอก
นี่
Big Minor Change นี่คือประกอบลายไทย
อ่า
ขึ้นลายไทยครับประกอบในไทย
ฮะ
มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงที่บอกหน้าตาอาจจะไม่เท่าไหร่หน้าตานิดหน่อยแต่มีโลโก้ตัวนี้ที่ติดอยู่รอบคันความพิเศษคือเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน
นี่ เอสอี วี แล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมควรรู้คือคำว่าไฮบริดเนี่ย
ครับ
แต่ละเจ้าแต่ละรุ่น อดีตปัจจุบันอนาคตไม่เหมือนกัน
มันมีหลายอย่างพี่
ไฮบริดมันสูตรมันปรุงได้หลายอย่าง
คือคือไฮบริดอะตรงตัวครับก็คือการรวมระบบที่มากกว่าหนึ่ง
เครื่องยนต์บวกมอเตอร์
อ่า
บวกแบตเตอรี่เล็ก
ซึ่งไอ้เจ้าเครื่องยนต์บวกมอเตอร์เนี่ย
ๆฮะ
เขาเรียกว่าจะออกสูตรไหนจะอะไรแก่ชงอะไรแก่ชงอะไรอ่อน
ยุคแรกๆนะ ยุคแรกๆนะ
<laughs>
เอามอเตอร์ลูกเล็กๆเพราะว่ามอเตอร์แพง
อ่า
ยุคแรกๆ
อ่าฮะ
ใส่มอเตอร์ลูกเล็กก็ช่วยได้นิดหน่อย
อ่าช่วยช่วยช่วยเล็กแซงช่วยสตาร์ทอะไรเงี้ย
ช่วย ช่วยกำลังเครื่องยนต์ ช่วยสตาร์ทช่วยดับเครื่องเวลาอยู่กับที่
ครับ
แล้วก็ทำให้ มันประหยัดน้ำมันขึ้นนิดหน่อย
ครับ
ยุคต่อมาบางเจ้าก็เป็นไฮบริดแบบไม่ต้องชาร์จไปเลยเป็น อี วี แบบไม่ต้องชาร์จ
เป็น อี วี แบบมีเครื่องชาร์จในตัว
อ่าคือเอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟเลย
ต้องใช้คำนี้ <laughs> อ่าหรือ
อันนั้นคือมอเตอร์ใหญ่เลย
นั่นคือมอเตอร์ใหญ่แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ในรถเนี่ยไม่มีหน้าที่ต่อตรงกับเพลาเลยไม่ขับล้อเลย
ครับ ใช่ ใช่
ใช้มอเตอร์ขับเท่านั้นเครื่องมีหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียว
ใช่หรือบางยี่ห้อก็มอเตอร์ใหญ่ไม่มากเท่า อีวี
ครับ
ก็สักร้อยกว่าแรงม้า
ครับ
แล้วก็เอาเครื่องยนต์มาแล้วทำงานผสมกัน
ผสมผสานเสริมแรงกัน
อ่า
อ่านั่นก็แบบหนึ่ง
ซึ่ง ไอ้สูตรการผสมเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่เหมือนกันอีก
อ่า
มันมีหลายวิธีมาก
เขาเรียกอะไรมันมีมันมีความถนัดของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ลองนึกภาพดูนะครับคุณจะเอามอเตอร์วิ่งก่อนแล้วค่อยเครื่องยนต์ตามหรือจะตามตอนไหนความเร็วเท่าไหร่
หรือบางเจ้าเอาเครื่องอะแต่เอาเครื่องเล็กๆแล้วมอเตอร์ทำพร้อมเครื่องเลย
อ่า เออ
ช่วยไหนต้นเลย
ออกตัวพร้อมกันตั้งแต่แรกเลย
อ่าแล้วพอลอยลำแล้วปล่อยเครื่องไป
เข้าใจแบบนี้แล้ว เรามาดูสูตรของ Mitsubishi กัน
อ่า
อ่า
สูตรของมิตซูบิชิเนี่ยต้องบอกว่าณวันที่เขาเปิดตัวครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เป็นสูตรใหม่
อ่า
เป็นสูตรใหม่เจ้าแรกในตลาดเจ้าเดียวในตลาดวันนั้นเลย
ครับ อ่า
คือพูดง่ายๆผมเขาเอาผสมผสานที่เขาบอกว่าแบบที่เครื่องปั่นไฟเฉยๆใช้มอเตอร์ขับอย่างเดียว
อ่า อ่าสมมติเราเรียกชื่อไปเลยจะได้ไม่สับสน
อ่า
เอาเครื่องยนต์มาปั่นไฟเลยเรียกว่า e-power
ครับ อ่าพวกของนิสสันคิกอ่ะพูดอย่างนั้นเนี่ย
อ่าอ่า e-power
e-power ของนิสสันนะเทคโนโลยีที่เอาเครื่องมาปั่นไฟ
อ่า ครับ
มิตซูเองก็บอกเออนี่น่าสนนะเพราะว่าหมายความว่าคุณจะได้กำลังแบบรถไฟฟ้า
อ่า อ่า
ได้ความแรง
ใช่
กำลังของรถไฟฟ้ามาแต่หลายคนบอก
ใช่
แต่มันมันมันทำงานอย่างนั้นหมายความว่าถ้าไฟฟ้ามีปัญหาเครื่องก็จะไม่ได้เลยสิ
ระยะปลายๆมิตซูเขาคิดว่าแล้วที่ความเร็วปลายๆเนี่ย ถ้าพึ่งพามอเตอร์อย่างเดียวเนี่ยรอบมอเตอร์มันก็มีจำกัดนะ
มันมีจุดพีค
อ่ามันมีจุดจำกัดแล้วถึงตอนนั้นมันก็จะกินไฟมาก
ครับ
ถูกไหมฮะยิ่งเร่งเร็วยิ่งหมุนรอบจัด
ครับ
รอบสูงยิ่งกินไฟมาก
เครื่องก็ทำงานหนัก
มิตซูบิชิเลยบอกว่างั้นเราอยู่ครึ่งครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
เหมือนตอนต้นเราทำงานแบบ e-power แล้วพอวิ่งไปสักประมาณรอบกลางๆไปถึงปลายๆเรากลายเป็นไฮบริด
ครับ อ่ะ
ผมสรุปให้ครับ ถ้า Mitsubishi ไม่กล้าตั้งชื่อนี้ผมตั้งให้เป็นส่วนตัวผมเอง
ครับ ครับ
นี่คือ Mitsubishi Xpander E Hybrid Power ครับ
พรุ่งนี้คลิปนี้ออนบริษัทมิตซูบิชิต้องเกาหัว พี่หลามบัญญัติอะไรใหม่อีกแล้ว
อ่ะมันเป็นสูตรนี้จริงๆ
ครับ
คือช่วงแรกๆเหมือน e-power วิ่งไปสักพักหนึ่งกลายเป็นไฮบริด
ใช่ครับถูกต้องครับหรืออธิบายง่ายๆคุณผู้ชมคิดง่ายๆเวลาคุณออกตัวที่ความเร็วผมไม่เอาตัวเลขเป๊ะๆนะคร่าวๆสมมติว่าความเร็วต่ำกว่าหกสิบ
อ่า อ่า
เพลาอ่ะจะไม่ถูกต่อตรงเข้าล้อกับเครื่อง
อ่า
หมายความว่าเครื่องทำหน้าที่แค่ปั่นไฟ
ปั่นไฟ
แล้วใช้มอเตอร์ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ซึ่งชาร์จมาจากเครื่อง
ครับ ฮะ
ออกตัวจนถึงความเร็วสักสักหกสิบขึ้น
อ่า
หกสิบขึ้นลอยลำแล้ว
อ่า
เครื่องจะเริ่ม insert เข้าระยะเข้าไป โดยที่มีอัตราทดอัตราทดเดียว หมายความว่าถ้าเปรียบง่ายๆคุณมีรถที่เกียร์สี่ใช้ได้เกียร์เดียวอะ
อ่า
รถมีห้าเกียร์แต่เกียร์สี่อยู่ในเกียร์เดียว
อ่า
คุณเอาเกียร์สี่ออกตัวไม่ได้หรอก
เออ
ก็เลยออกตัวด้วยมอเตอร์ แล้วพอถึงความเร็วหนึ่งก็เข้าเกียร์สี่ได้แล้วไง
อ๋อ เออ
ก็ใช้เกียร์สี่นั้นอะ
เออ
มอเตอร์ก็ทำหน้าที่แค่ช่วยหรือดับไปก็ได้
ช่วยกันอ่า
เครื่องจะเป็นตัวทำงานหลัก นี่คือเทคโนโลยีที่มาใส่ใน Xpander นี้ ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าเครื่องกับมอเตอร์ไม่เปลี่ยนแปลงจริงเปลี่ยนแปลงเยอะครับ เครื่อง Xpander เมื่อกี้พี่บอกสูตรสำเร็จคือพันห้าใช่ไหม
พันห้า
นี่เครื่องพันหก
ฮะ
เขาเปลี่ยนเครื่องใหม่นะ
นี่เครื่องไมเวกพันหก
ไมเวกพันหก
นี่มันเครื่องเดียวกันกับแลนเซอร์เนี่ย
คือจะบอกว่ามิตซูก็มีสูตรใหม่ สูตรในการผสมใหม่
เออ อ่า
เครื่องไมเวทพันหกตัวนี้มีแรงม้านิดเดียวเองเก้าสิบห้าแรงม้า
โอ้ย ตัวเดียวกันเลยไมเวกแลนเซอร์
เนี่ยจะบอกเครื่องเก้าสิบห้าแรงม้าขับมีหัวฉีดจ่ายน้ำมันแบบประหยัด
อ่า
แต่สิ่งสำคัญคือมอเตอร์
อ่า
มอเตอร์กลับกลายเป็นมอเตอร์แบบหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้า มอเตอร์มีแรงม้าเยอะกว่าเครื่องอีก
นี่ไง อ่า นี่ไง เพราะว่ามอเตอร์มันต้องรับผิดชอบช่วงแรก
และแรงบิดของมอเตอร์มีสองร้อยกว่านิวตัน
โอ้โห
ในขณะที่เครื่องมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนิวตัน คือเห็นชัดๆเลยว่านี่คือต้นกำลังหลักในการออกตัว ใช้มอเตอร์ แล้วพอลอยลำไปแล้ว ค่อย insert เครื่องเข้าไปช่วย
เพราะฉะนั้นแนวคิดของรถคันนี้ดีมาก
ครับ
ปกติ เอ็ม พี วี พันห้าร้อย เนี่ย วิ่งเนี่ยมันอืดมากอยู่ในเมือง
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้จะอืดไหม
อ่าอืดไหม
อ่ะอันดับแรกมาดูดีไซน์รอบรถก่อน
อ่าดูเลยกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ นี่หน้าดีไซน์ใหม่
มา
ไฟหน้าใหม่
ครับ
ตอนนี้ได้แล้วคือได้ไฟ แอล อี ดี แล้ว
อ่า
Daytime Running Light ไฟหน้า แอล อี ดี แล้ว แต่แอบแอบบอกนิดนึง
ยังมีหลอดอยู่
สปอตไลท์เหลือทำใหม่ ฮาโลเจนเหลือไว้ทำใหม่หลอดหนึ่ง
ไอ้คนคนนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นแผนกสแกนหาหลอดไฟอ่ะ เขาอุตส่าห์ลงไปไว้ล่างสุดก็ยังตามไปรู้เขาอีก
ก็แม่อีกนิดเดียวก็ แอล อี ดี ฟูไปเลย เหลือไว้ทำไม
เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะไอ้ทุกค่ายรถเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หมดไอ้นี่เหงาอ่ะคนนี้เหงาอ่ะ
เดี๋ยวไปหาเรื่องอื่นเดี๋ยวหาเรื่องอื่น อีกอย่างหนึ่งที่เราบอกว่าอีกอย่างถ้ามองจริงเนี่ยสิ่งที่ไม่มีในคันนี้
ฮะ
เขาไม่มีกล้องอาราวิว
อ๋อ
มีกล้องถอยหลังให้ เข้าเกียร์ถอยหลังจอเก้านิ้วข้างในทำงานทันทีเลยคือแต่ใช้ได้เฉพาะถอยหลัง
อ่า อ่า ครับ
ไม่มีอาราวิว
แอบเสียดายนิดนึง
ต้องบอกงี้ราคาค่าตัวเขาว่า
ฮะ
ราคาเป๊ะๆคือ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน เนี่ย
ครับ
มันน่าจะมีกล้องอาราวิวไหม
มีไม่ได้ เพราะว่ามีทั้งมอเตอร์ มีทั้งแบต มีทั้งเครื่องยนต์
ครับ
มีทุกอย่างเลย อันนี้แหละ ไม่เหลือละ ต้นทุนไม่เหลือละ
นะฮะนะที่สิ่งที่ต่างด้านข้าง
ฮะ
ชัดๆไฮบริด
นี่
อี วี เอช อี วี ที่เราว่าถึง
อ่า
แล้วก็ล้อล้อสิบเจ็ดงวดนี้ได้ล้อสิบเจ็ดแล้ว
ล้อสิบเจ็ดเลย
ล้อสิบเจ็ดจะมีสองลายนะถ้าเป็นครอสจะเป็นอีกลายหนึ่งลายไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ ฮะ
วิธีแยกไงอ๋อครอสลายเหมือนกันแล้วก็จะมีโป่งล้อนิดๆมี rack หลังคา
อ่า อ๋อ
ตัวธรรมดาไม่มีนี่คือตัวเวอร์ชันเรียกอันนี้เป็นเวอร์ชันรถวัยรุ่นจริงๆเขาบอกรุ่นนี้เตี้ยลงกว่ารุ่นเดิมประมาณเซนนะประมาณสิบมิลเพื่อให้มันเกาะถนนดีขึ้น
ครับ ครับ ครับผม
นะฮะนอกนั้นแล้วจริงอ่ะผมไม่อยากพูดเลยคือเหมือนเดิม
เออ
เหมือนเดิมแต่ว่าดีไซน์ล้อมามีคิ้วล่างนิดนึงก็ดูสปอร์ตขึ้น
ฮะ
แถบอย่างนี้บอกไฮบริดเนี่ยต้องมีแถบฟ้าฟ้า
อ่านิดนึง
ฟ้านิดนึง
นิดนึง ฝากมิตซูบิชินะครับ Xpander ตัวหน้า model change ขอประตูสไลด์เถอะ ประตูหลัง ขอเถอะ
พี่อย่าขอดิ ผมก็ขอ ผมว่าเป็นคนที่ชอบรถ เอ็ม พี วี แบบประตูสไลด์
คือมันจะได้เป็น เอ็ม พี วี เต็มตัว
ต้องบอกว่ารถครั้งนี้ครั้งแรกของ Xpander ออกอ่ะ มันเหมือนกับเป็นเทรนด์ความนิยมดีไซน์จากประเทศอินโด
อ่า
ซึ่งคนกลุ่มอินโดเนี่ย ผมเคยถามผมเคยถาม
เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบสไลด์ใช่
ใช่ คนในแต่ละประเทศมีความชอบเหมือนกัน
อ่า
ฝั่งญี่ปุ่นจะไม่ชอบประตูนี้ ถ้ารถที่เกิดจากญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะประตูสไลด์
ใช่
ถ้าเป็นรถทรงนี้
ใช่
เอ็ม พี วีแต่ในขณะที่อินโด
ใช่
ชอบประตูแบบเปิดสวิง
สังเกตอย่างนี้ดิ อะไรอะอินโนวาอย่างเงี้ย
อ่ะ
อินโนวาก็เป็นประตูเปิด
เวรอส
เวลนั่นแหละอินโดทั้งนั้น
อ่า ก็จะบอกว่าถึงจะผลิตในไทยอ่ะ แต่มันก็ยังติดกลิ่นอายเดิมอยู่
แม่รอบหน้าผลิตไทยแล้วไง
อ่า
ขึ้นใหม่แบบใหม่หมดเนี่ย
ก็อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นอ่า Xpander ผมว่าใช้อะไร Delica Delica Mini แบบที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นรถตู้ เอ็ม พี วี แท้ๆเลย Delica
ก็ได้ก็ได้ ก็ได้
<laughs> นะฮะ
อ่า
อ่ะ อย่างหนึ่งคือได้ดิสเบรกหลัง
ดีมาก
ไม่ยึดติดกับดำแล้ว คือผมไม่เข้าใจทำไมจะต้องเป็นหน้าดิสหลังดำกันมาอยู่พักใหญ่
เขาไม่ได้ยึดติดเขาประหยัดต้นทุน
ๆ แล้วก็เนี่ย จากอภายในนิดหนึ่งดูความกว้างขวางประตูกว้าง
ฮะ
เบาะนั่งสบายอันนี้คือชมชม
อ่า
แล้วก็มีระบบปรับอากาศด้านบน อาจจะเป็น
นี่
mechanic นิดนึงคือไม่ได้เป็นไฟฟ้าเป็นหมุนๆแต่ว่าก็เย็น
มีแอร์แถวสองก็ดีแล้ว
อ่า แต่อยู่บนอยู่ข้างบนนะ
ฮะอ่าดูท้ายดูท้ายดูท้าย
อ่ะมาดูด้านท้าย ด้านท้ายไฟท้ายใหม่ เห็นไหมเนี่ยผมชอบไฟท้าย แอล อี ดี
อ่า
แต่แอบนิดนึงนะแอบอีกแล้ว
ยังมีอีกเหรอ
ไฟเลี้ยวไม่รู้เหลียวทำไมหลอดเดียว
ช่างสังเกตจริงๆ
คือ ก็พยายามไม่สังเกตนะ ไฟเบรกตรงที่สามก็ แอล อี ดี หมด ไฟท้ายก็ แอล อี ดี หมด ไฟถอยยังเป็น แอล อี ดี เลยพี่แต่เนี่ยเหลียวไว้ทำไมไฟเลี้ยว
ฮะ
หลอดเดียว
เพื่อความ
ความคลาสสิก
คลาสสิกนิดๆนะฮะ
โอเคเข้าใจครับเราก็พยายามทำความเข้าใจอ่ะก็ดูครับฝาท้ายใบปัดน้ำฝนหลังไล่ฝ้ามีให้ครบ
ฮะ มีหมด
สัญลักษณ์ Xpander
อ่า
แล้วก็ เอช อี วี บ่งบอก
นี่เปิดฝาท้ายมาดู
เปิดฝาท้ายครับฝาท้ายฝาท้ายปุ่มกดไฟฟ้านะ
ปุ่มกดไฟฟ้า
แต่ยกเอง
แต่ระบบไฮโดรไหล
โชว์แก๊สเลยอะเรียกกันโชว์แก๊สเลยโชว์แก๊ส
<laughs> ระบบไฮโดรไหล
แก๊สฮะอ่ะมีเบาะแถวที่สามมีที่เก็บของเนี่ยที่เก็บของ
อ่า
เนี่ยมีชุด รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะรุ่นนี้
อันนี้อะไรนี่ชุดอะไร
ปั๊มลมและชุดป่ายาง
อ๋อชุดป่ายาง
อยู่นี่ฮะ
ใช่เพราะว่าเขาต้องเป็นที่อยู่ของแบตไฮบริด
อ่า อ่าแล้วนี่นี่แบตรถแบตสิบสองโวลต์อยู่ตรงนี้
อ่า แบตสิบสองโวลต์อยู่นี่แบตไฮบริดก็น่าจะอยู่ใต้นี้แหละ
อ่า อยู่นี่อยู่ตรงนู้น
อยู่แถวๆนี้แหละอ่า
อ่า แล้วก็เบาะพับได้แยกครับแต่สาม
แถวสามเป็นไงเหลือเหลือที่ไหม เฮ้ยอ่าโอเค
ปรับเอนได้อ่าคือจริงๆเรื่องนี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากเพราะว่า
โอเค
มันก็คือเวอร์ชั่นของ Xpander ที่คุ้นเคยแหละทุกอย่างยังคงเป็นสไตล์มาตรฐานอยู่
ฮะ
นะอันอื่นก็เลยก็เก็บเวลาเก็บว่าพับเก็บ
นี่อย่างงี้ พับเก็บลงไป
เหมือนกัน
ถ้าถ้าอยากได้ที่เก็บของด้านหลังก็พับแถวสามใบเพราะถ้าเปิดเบาะสามแถวจะเก็บของได้น้อยหน่อย
อ่า ใช่
ตามขนาดรถ
ถูกต้องครับ อ่ะเนี่ยคือภายนอกจริงๆ ไม่มีอะไรจะพูดมาก เพราะว่าจริงๆ
ทรงมันคล้ายๆเดิม
แล้วเนี่ย มันแค่ปรับที่ผมพูดเนี่ยมันเป็น big major change คือมัน big ไม่ใช่คำว่า
ใช่
big เนี่ยไปเทอยู่ที่รายละเอียดของเครื่องยนต์กลไก
ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงลองขับดีกว่าครับ ลองขับเป็นช่วงไฮไลท์ผมให้
อ่า
พี่หลามดูว่าจากคนที่มีฟีด
ขับขับพันห้าอืดๆมาทั้งชีวิต
อยู่คุ้นเคยกับรถ เอ็ม พีวี แล้วดูดิว่ามันเปลี่ยนไปไหมเครื่องพันหก
เดี๋ยวจะขอลองขับระบบ เอช อี วี
อ่าเดี๋ยวเชิญพี่หลามขับให้ฝั่งนี้ครับพวงมาลัยขวาครับ
อ่า ไปครับไปครับ ครับผมครับครับผมครับ
เชิญครับเชิญครับ
ขับรถดีดี for the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้งก็ใส่ถึงจุดหมาย
เรามาลองขับ Mitsubishi Xpander ในแบบเอช
เอช อี วี
อี วี กัน
อ่าฮะ
นะฮะดูเราจะเริ่มนี่แหละจอดออกตัวเลย
อ่าถูกต้อง
ผมจะสัมผัสความรู้สึกแรกของการออกตัวด้วยมอเตอร์โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์
ครับ ครับ ครับ
นะฮะไม่ใช่เครื่องยนต์พันห้าพันหกด้วยนะ
ครับ
อ่าออกตัวด้วยมอเตอร์เหยียบเลยครับทีแรกปื๊ด เฮ้ย ไม่อืด
ผมบอกพี่แล้ว
เฮ้ย
ผมบอกพี่แล้ว
ออกตัวดีออกตัวดี
เห็นไหมผมบอกพี่แล้ว เพราะว่าจริงๆบอกว่าก่อนที่พี่หลามจะขับเนี่ย
เออ
ผมว่าแอบขับมาอยู่ก่อนแล้ว
เอ้ย
ผมมาสัมผัสอย่างหนึ่งสิ่งที่แตกต่างเลยนะผมเนี่ยพี่หลามอาจจะบอกว่าพี่หลามเนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบกับ
ฮะ
Xpander ตัวเดิม เพราะพี่หลามไม่ได้ขับ
อ่า ไม่เคย
แต่แต่พี่หลามอะเคยขับกับรถในกลุ่มนี้อย่างรถตัวเองเนี่ยมีรถอย่างมีฟีดอยู่เนี่ย
ใช่ อ่า
ผมเองเนี่ยโอเคอ่ะมีเซียนต้าใช้อยู่ แล้วก็ Xpander เดิมผมเคยขับ
ครับ
ในสมัยก่อนอะผมขับ Xpander ผมบอกว่ามันเป็นรถที่รถใช้งานอะ
ครับ
คือใช้คำนี้รถใช้งาน
ใช่
คือแต่ไม่ได้แบบโดดเด่นเรื่องกำลังเรื่องความประหยัดอะไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นรถที่โดดเด่นขนาดนั้น
ใช่
นะฮะแต่ว่าเรื่องการใช้งานก็ถือว่าพอใช้ได้
เนี่ยอัตราเร่งดีเลยดูดินี่โอ้โห
แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วพี่
เออ
เรื่องมันเปลี่ยนไปแล้วอารมณ์
เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันแก้ปัญหาของรถแบบ เอ็ม พี วี ไซส์เล็ก
ครับ
ได้เลยนะเครื่องพันห้าพันหกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยถ้าเป็นไฮบริดแล้วก็ใช้มอเตอร์เนี่ยในช่วงรอบต้น
ครับ ครับ
ของการขับขี่
นะ
แสดงว่าสูตรของ Mitsubishi เนี่ยผมว่าค่อนข้าง work
ถือว่าลงตัวนะผมว่า
อ่าการออกด้วยมอเตอร์การใช้มอเตอร์ในช่วงกำลังต้น
ครับ ครับ
ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันออกตัวดี
อ่ะเพราะปกติรถแบบนี้พี่จะใช้ในเมือง ใช้ออกตัวขับไปรับลูกบ่อยๆซึ่งมันจะรถติดติดออกตัวเนี่ย
อ่า รถติดติด
ฉะนั้นแล้วผมว่าไฮไลท์เรื่องการออกตัวเนี่ย
อ่า
น่าจะ น่าจะใช้งานเยอะกว่า สัมผัสได้ง่ายกว่ากับพฤติกรรมของรถ
เป็นหลักเลย
อ่าฮะ
แล้วประหยัด
ครับ
เพราะว่าต่อให้เครื่องยนต์ติดเครื่องยนต์จะติดในกรณีเดียวคือปริมาณแบตเหลือน้อย
ครับ
เพราะรถส่วนใหญ่รถที่เป็น เอช อี วี แบบนี้เนี่ยเขาจะใส่แบตมาไม่เยอะ
ครับ ครับ
แต่อย่างคันนี้ก็เข้าใจว่าเยอะนิดนึงนะ
ประมาณนิดนึงอ่ะยุคใหม่แล้วครับ
คือเป็นยุคใหม่แล้วอ่ะ ก็คือประมาณกิโลวัตต์กว่าๆหรือประมาณสองกิโลวัตต์
ครับ ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้ว
ครับ
นะฮะเขาจะติดเครื่องยนต์เพื่อชาร์จไฟแค่นั้นเลย
ครับ ซึ่งเรื่องของการติดเครื่องยนต์เนี่ยเท่าที่ผมแอบถามมาเนี่ยเขาบอกนะว่าถ้าแบตเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ ครับ
หมายความว่าสามารถเดินแอร์ระบบปรับอากาศอะจอดนิ่งๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง โอ้ย ก็ประหยัดน้ำมันไปเยอะเลย
ซึ่งซึ่งตอนที่ผมลองนะแบตอาจจะไม่เต็มร้อยนะแต่ผมได้ประมาณประมาณยี่สิบนาทีได้พี่
ฮะ อุ้ย ก็โอเคแล้ว
พอมันจะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาก็ต้องบอกว่าก็เป็นในมุมที่บอกว่าเออมันทำให้รถคันนี้มันเป็นไฮบริดที่ตอบโจทย์เกือบเกือบจะเป็นรถไฟฟ้า
เออ ใช่
ต้องบอกอย่างนั้น
เกือบเกือบแล้ว
อ่าฮะ
นะฮะ เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องไปจอดชาร์จ คุณไม่ต้องไป
ครับ คือมัน
หาที่ชาร์จ
อะไรมันตัดข้อข้อจำกัดบางอย่างที่เราห่วงของรถไฟฟ้าออกไปซะ
ถูก
นะแต่แต่ต้องบอกว่าเรื่องความประหยัดอะถ้าคิดต่อต่อค่าใช้จ่ายอะ
อ่า ครับ
ยังไงก็จะสูงกว่ารถไฟฟ้านิดนึง
อ่า
ต้องบอกอย่างนั้นซึ่งผมพูดตรงนี้เพราะอะไรคุณผู้ชมผมว่าแอบลองขับก่อนพี่หลามเนี่ยผมขับมาในเมืองเนี่ยพี่หลามดูหน้าปัดตอนนี้สามร้อยกว่ากิโลเมตรเนี่ย
ครับ ทริปนี้ สามร้อยสี่ กิโลเมตร
น้ำมันเนี่ยครับคุณผู้ชมถ้าดูบนหน้าปัดเนี่ยยังไม่พ้นครึ่งถังนะ
ไม่ถึงครึ่งถัง
คือครึ่งถังขึ้นไปขีดเนี่ยอีกเม็ดนึง
เหลืออีกเม็ดหนึ่งจะครึ่งถัง
ถ้าเป็น Xpander เดิมอ่ะผมว่ามันน่าจะเรียกว่าต้องเข้าปั๊มแล้วล่ะ
ประหยัดนะ เพราะว่าน้ำมันที่เหลือในถังเนี่ยในหน้าจอเนี่ยบอกว่าวิ่งได้อีก
ครับ
สามร้อยยี่สิบ โล แสดงว่าถังหนึ่งเนี่ยวิ่งได้
ครับ
หกร้อย โลเลยนะ
และนี่คือในเมืองนะนี่คือวิ่งผมวิ่งผมวิ่งในกรุงเทพนะคุณผู้ชม
โอ้ย โอ
ผมวิ่งในกรุงเทพ้วิ่งจากรังสิตไปบางนา
อ๋อ
บางนากับรังสิตเนี่ยวิ่งเนี่ยในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ซึ่งเป็นการใช้งานในเมืองอะ
นี่
ซึ่งซึ่งเนี่ยผมให้ตัวเลขเนี่ยผมก็บอกว่ารถ Xpander คันนี้น่าจะวิ่งได้อย่างพี่หลามบอกในเมืองเนี่ยประมาณหกร้อยโลอะ
นี่แล้วตอนนี้ผมขึ้นทางด่วนมาใช่ไหม
ผมว่า ครับ
ผมจะลองใช้ความเร็วสูงดู
อ่ะลองดูครับ
นะฮะ ลองใช้ความเร็วสูงดูว่า นี่มาแล้วประมาณ แปดสิบ พี่
อ่ะ
ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเครื่องยนต์มันจะตืดขึ้นมาทันทีเลย
อ่ะ
อ่า คืออย่างที่พี่เออธิบายไว้ตอนต้น
ครับ
ว่าสูตรของไฮบริดมีหลายสูตร
ครับ
สูตรของ Mitsubishi เนี่ยคือเขาใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ไมเวกเนี่ย
ครับ
นะฮะ เขาใช้เครื่องยนต์แบบมีเกียร์เดียว
อ่า single speed
ก็คือมีเกียร์เกียร์สุดท้ายเลย
เกียร์อะไรสักเกียร์นึงอะแต่มันเกียร์ท้ายๆอ่ะเพราะว่าใช้ความอ่า
มันคือ final อ่ะอ่า final drive ของเกียร์ออโต้เขาอ่ะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันจะทำงานที่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรขึ้นไป
ใช่ครับซึ่งเหตุผลของมันที่ทำงานช้าไม่ได้เพราะว่ารอบมันต่ำเกินเกินรอบเดินเบา
อ่า ใช่
<laughs>
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นพอคุณขึ้นมาถึงระดับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บ คุณก็จะได้ทั้งมอเตอร์และเครื่องยนต์ช่วยกันทำงานซึ่งมันมีประสิทธิภาพนะ
ครับ ครับ
เนี่ย ตอนนี้ที่ แปดสิบ เนี่ย ผมเหยียบเร่งไปร้อย โอ้โห ไปร้อยกว่าๆเนี่ยนะฮะ อัตราเร่งดีมาก
อ่าฮะ
กลายเป็นว่าดีทั้งต้นและปลายเลยอะ
ครับ
นะฮะ ถ้าเทียบกับบางยี่ห้อที่ใช้สูตรไฮบริดอยู่ตอนนี้นะครับ บางยี่ห้อเนี่ยอาจจะใช้มอเตอร์ช่วยขับผสมผสาน
ครับ
แล้วพอถึงรอบรอบหนึ่งที่รอบความเร็วปลายเนี่ยสักประมาณ
ครับ
เก้าสิบ หรือร้อยเนี่ยกลายเป็นว่ามอเตอร์หยุด assist
อ่าฮะ
แล้วใช้เครื่องยนต์อย่างเดียว
ครับ
อันนั้นกลายเป็นอืดนะ
อ่ะ
กลายเป็นอืดนะ
มันก็บอกว่าในสูตรสำเร็จนี่มันมีหลายสูตรหลาย้แบบเพราะว่าขึ้นอยู่ว่าคุณจะโฟกัสช่วงไหนต้องบอกงี้
โอ ใช่ เฮ้ย อันนี้ดี สูตรนี้ดี
ครับ
คือมันกลายเป็นว่ารถ เอ็ม พี วี ขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่องกำลังเครื่องยนต์แล้วนะ
หมดห่วงแล้วไม่มีปัญหาเรื่องกำลังขับสนุกขึ้น
อ่า ประหยัด
ประหยัดด้วย
โอ้โหได้ทุกอย่างเลย
และแถมและแถมว่า choice ที่ผมบอกเมื่อกี้ที่ผมพูดแต่ต้นเลยพี่หลามว่า
อ่า
ผมคุยกับเขามาเนี่ยเขาบอกได้ประมาณ สามสิบนาทีในการ warm เครื่องเนี่ย
อ่าฮะ
นั่นแหละข้อสำคัญที่ผมห่วงเพราะหลายๆคนบอกว่าอ่าถ้าเกิดเราอยากได้อารมณ์แบบรถไฟฟ้า
มากกว่านั้น
คือคือไปจอดไปจอดแล้วแล้วแบบจอดติดเครื่องแล้วคนไม่ด่า
อ่า
อ่าคือ on ระบบแอร์ได้เพราะแอร์เป็นคอมเพรสเซอร์แบบใช้ไฟฟ้า
ใช่
แอร์ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เป็นตัวปั่น
ใช่
ฉะนั้นหมายความว่าเครื่องดับแอร์ทำงานได้
ต้องแบตเต็มๆนะ
อ่าแต่จริงๆจะบอกนี่ครับมันมี
จะไม่ติดเครื่องเลย
driving mode เจ็ดโหมดผมสามารถเลือก driving mode มาชาร์จพี่
อ๋อ วิ่งวิ่งมาชาร์จอย่างเดียว
โหมดนี้เครื่องจะติดแน่นอนต่อให้ความเร็วต่ำนะพี่เครื่องจะติดเพื่อชาร์จในโหมดนี้
อ๋อเออเออดีดีดี
คุณเลือก driving mode ในเจ็ดโหมดเนี่ย
เฮ้ยมีโหมดชาร์จด้วยว่ะ
มีโหมดชาร์จครับ
เฮ้ย ดีว่ะ ดีดีดี
เออเนี่ยมี normal mode อี วี mode อี วี mode ก็คือขับ อี วี ร้อยแต่ต้องความเร็วไม่สูง
อ่า
อ่าฮะ
แล้วแล้วถ้าเราจอดอ่ะ แล้วเราก็เลือกเป็น อี วี อย่างเดียวได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วแล้วพอแบตใกล้หมดมันทำไง
มันก็สตาร์ทเอง
มันก็เปลี่ยนโหมดเลย
ใช่มันก็มันก็จะ on มาสตาร์ทให้แต่เขาจะสตาร์ทให้พอวิ่งได้
อ๋อ อ่า อ่า
อ่า
คือถ้าเป็นผู้ปกครองจอดรอรับลูกเลิกเรียน
ครับ ครับ
คุณผลักไป อี วี โหมด
ถูกครับ
แล้วคุณติดเครื่องเปิดแอร์ไว้เอ้ยไม่ไม่ต้องติดเครื่องเครื่องไม่ติด
ครับ อ่าฮะ
คุณมีแบตนะ เปิดแอร์ไว้
ครับ
นั่งรอในรถไม่มีควันพิษ โรงเรียนไม่ผิดกฎ อ่าใช่ไหมฮะ
อารมณ์รถไฟฟ้าพูดอย่างนี้อ่า
ใช่ นะดีเลยดีเลย โอ้โห นี่ได้ทุกอย่างเลย
ครับ
ถ้าคุณรู้แบบนี้ว่าคุณจะต้องไปจอดรอรับลูกนานๆ คุณก็ขับไปคุณก็เปิดโหมดชาร์จ
ถูกที่เราจะบอกฮะ
เนี่ย เปิดโหมดชาร์จมาแป๊บเดียวได้แบตมาขีดหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เนี่ยเวลาเราเราขับไปคุณก็กดเลยเนี่ยไว้ชาร์จไว้
อ่า อ่าเนี่ยชาร์จเนี่ย
คุณวิ่งก็ชาร์จมันก็จะติดเครื่องรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวแช่โหมดชาร์จไปสักพักหนึ่งนะ
อ่า ครับ
เดี๋ยวผมจะดูจับเวลาให้ว่าคุณขับไปสักกี่นาที คุณจะได้แบตหนึ่งขีด
อ่า คือในโหมดนี้มันจะอาจจะบอกว่าแต่สิ้นเปลืองจะมากขึ้นนิดนึงแต่ก็แลกมาด้วยไฟฟ้าคุณจะได้มีคือระบบนี้แทนที่คุณรถคันนี้ไม่ใช่
ครับ อ่า
plug-in hybrid
ครับ
ฉะนั้นไม่มีการไปเสียบปลั๊กฉะนั้นคุณต้องสั่งให้รถมันชาร์จซึ่ง
เออ ใช่
ในรถไฮบริดทั่วไปอ่ะไม่ค่อยมีโหมดชาร์จ
ใช่
ส่วนใหญ่จะไม่มีพี่นอกจากพี่จะบากเป็นสปอร์ต
นี่นี่ พอเข้าโหมดชาร์จนะ เวลายกคันเร่งมันจะหน่วง regen อันนี้แบบเดียวรถ
ใช่ เน้น
อี วี เลย
เน้นเน้นการชาร์จพลังงานกลับ
เออเนี่ยเนี่ยเน้น regen เหรอเนี่ยเออ
นะ
เนี่ยชะลอให้เลย โอ้โห เฮ้ย ดีดีอ่ะ ดีอ่ะ
ก็เป็นโหมดหนึ่งที่ถือว่ามิตซูทำรถให้มันมันมันยืดหยุ่นในการใช้งานหลากหลายแบบมากขึ้น
เออ ดีดี
นะฮะ
อุ้ย ผมว่าทฤษฎีนี้นะ work
อือฮึ
แล้วมันจะทำให้รถไฮบริดเนี่ย ก็ได้รับความนิยมอีกนาน
อ่ะฮะและเนี่ยจริงๆยังมีโหมดหลายโหมดนะโหมดในเรียก
ฮะ
mud ที่ไม่เห็นโหมดท้ายสุดอะที่เขียน mud เนี่ย
อุ้ย ลุยโคลน
mud เนี่ยคือลุยโคลนได้ด้วยนะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อเหรอ
เปล่าขับสองล้อหน้ารู้ว่าทำไงพี่
ทำไม slow
เขาใช้ระบบ เอ บี เอส อะที่ฉลาดขึ้น
อ๋อ
คือตัว เอ บี เอส จะจับล้อที่มัน traction มันฟรี
อ๋อ
ล้อไหนที่ล้อหน้าขับเคลื่อนเนี่ยไม่ต้องมี
ก็จับไว้
limit slip
อ่า
ล้อข้างไหนจะเริ่มฟรีก็จะสั่งเบรกจับล้อนั้นแล้วเพื่อชดเชยแรงไปฝั่งตรงข้ามที่มี
อ๋อ
friction มากกว่า
โอ้
คือหลักหลักง่ายๆของเทคโนโลยี
เฮ้ย เก่งอ่ะเก่งมากเลย
จากที่ผมได้ลองขับ มันลุยได้ระดับหนึ่งเลยนะพี่
เอ้ยดีดี
เพราะว่าก่อนหน้านี้มิซูเคยพาเราไปลองรถตัวนี้
ฮะ
ลองดูว่าเอ๊ะ
แบบลุยฮะ
มันใช้ระบบอะไรได้มั่ง
แบบลุยฮะทางดินเนี่ยทางดิน
อ่า ลุยทางดินทางโคลนลื่นๆอ่ะ
เออ
ก็ไปได้ระดับหนึ่งอ่ะสำหรับโหมดที่มีให้
เออ เออดีดีดี
ต้องบอกว่าเนี่ยคือ Xpander ตัวใหม่อ่ะ ก็มีซ่อนๆระบบหลายๆอย่าง
เออแต่ว่า ถ้าเราพิจารณาจากราคารถมันก็จะราคาสูงนิดหนึ่งเพราะว่า
ครับ ก็ อัน
เวลาคุณจ่ายเงินคุณต้องจ่ายเงินทั้งค่าเครื่องยนต์
ครับ
ทั้งค่าแบตเตอรี่
ครับ
และค่ามอเตอร์
ครับ
<laughs> คุณก็เลยจ่ายเยอะหน่อย
ก็จ่ายหลายระบบมาเพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยฮะในทั้งสันดาปทั้ง
อ่ามันมีครบทุกระบบ
อี วี อยู่ในตัวคันเดียวกัน
ถูก
แบตเตอรี่ก็มี
ใช่เพราะฉะนั้นคุณก็เลยต้องจ่ายเยอะหน่อยแต่ว่ามันคุ้มค่าเวลาคุณใช้งานแล้วเนี่ยมันคุ้มค่า
อ่า แต่จะมีนิดเดียวที่ผมยังคงทักอยู่ผมบอกว่า
ฮะ
เอ่อเขาเรียกอะไร
นี่ลงลงเนินสุขุมวิทห้าสิบมาเมื่อกี้ได้อีกเม็ดหนึ่งละ
ออฟ เนี่ยสามเมตรแล้ว ใช่ครับ
เนี่ยนั่งคุยมาประมาณ สามสี่ นาทีเปิดโหมดชาร์จไว้
ครับ
ได้อีกเม็ดหนึ่งละถ้าคุณขับรถไปรับลูกสักครึ่งชั่วโมงคุณเปิดโหมดชาร์จเนี่ย
ถึงเต็มแล้ว
ได้แบตเต็มหกขีด
เต็มแล้ว เต็มไม่ร้อยเขาใช้แล้ว
แล้วคุณจอดนิ่งๆเปิดแอร์ได้ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ ครับ
เอ้ย เจ๋งอะเจ๋งเจ๋งเออ
นั่นแหละฮะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถ เอ็ม พี วี ที่ถือว่า ครั้งนี้อาจจะหน้าตาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะแต่เทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องอะให้เยอะ
ครับ อ่า
แต่ติดนิดเดียว ถ้าให้ option เยอะกว่านี้นิดนึงอะ มัน มันมีความรู้สึกครับว่า
<laughs> อยากได้ อยากได้อาราวิว
คืออยากได้กล้อง Around View ความพูดตรงเลย
อ่า
อยากได้กล้อง Around View
อ่าอยากได้เซ็นเซอร์รอบคัน
อยากได้ระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise เนี่ย
อ่า
ไม่มี
อ่า
ระบบ Blind Spot ไม่มี ซึ่งต้องมองผมพูดนี้เพราะว่าค่าตัวเขาเองอ่ะ
<laughs>
เขาขยับค่าตัวไปอยู่ เก้าแสนกว่าๆเนี่ย
มันอยู่ในรถระดับนั้นแล้ว
มันควรจะมีอะไรได้ขึ้นอีกหน่อยหรือเปล่าสำหรับใน option ตรงนี้
เข้าใจ
แต่แต่แต่เขาเข้าใจอย่างพี่หลามพูดนะว่า ก็ทางเลือกหลายอย่างฮะ มีทั้งเครื่อง มีทั้งมอเตอร์ มีทั้งแบตเตอรี่
<laughs>
มันก็ถูกแชร์ค่าใช้จ่ายไปเยอะระดับหนึ่ง
ใช่ต้นทุนมันเยอะไปแล้ว
อ่า
นะฮะ
ก็ต้องบอกอันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ก็สิ่งที่ให้มาก็ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง มีหน้าจอข้างใน เก้า นิ้ว ระบบความบันเทิง
อ่า
มีอ่า Apple CarPlay Android Auto มีให้แต่ให้สายนะ ยังไม่ใช่
อ่า
wireless นะ ก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่มีให้
ดี สำหรับผมนะรถ เอ็ม พี วี ไซส์นี้นะขอแค่มันไม่อืดนะมันเร่งปูดปาร์ตแซงได้นะ
<laughs>
วิ่งทางไกลได้ทางใกล้ดีประหยัดน้ำมันแค่นี้พอแล้ว
อันอันนี้คือเป็นเพราะอะไรอะความอยู่ในใจความที่โดนมานาน
เออ คือตอนขับ Honda Freed เนี่ยโอ้โหมันเจ็บแค้นน้ำใจมากอ่ะ
<laughs> อ่านะต้องมองงี้เทคโนโลยีเจนนั้นมันสิบกว่าปีแล้วพี่
<laughs>
อันเนี้ยมันเห็นไหมพอยุคมันสมัยมันเปลี่ยน
จนล่าสุดนี้ผมจะเอา Freed ไปใส่
ครับ
supercharge แล้วนะ
อืม ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
<laughs> ไม่เดี๋ยวนี้มันจะมี supercharge ราคาไม่แพง
ครับ ครับ
ไปซื้อได้ใน Temu Temu ของจีน
เดี๋ยวเดี๋ยว คือเราจะเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเราจะหาซื้อได้ในตีมูเหรอครับ
ใช่ ลูกห้าพันกว่าบาทเองแล้วก็มันเป็นแบบมีจุดยึดเลยแล้วก็มายึดกับเครื่องเราใช่ไหมแล้วก็สายพานเส้นหนึ่งคล้องเข้าไปกับเพลาเข้าเบี่ยง
นะ
แค่นี้เองครับแล้วก็เดินท่อขึ้นมาไอดีจบแล้ว
แนะ แนะ แนะวิถี สาย dark ให้คุณผู้ชมอีกแล้ว
<laughs> boost เบาๆ ศูนย์จุดห้า นะฮะ คือถ้าคุณ <laughs> ยังมีรถที่ไม่ใช่ไฮบริดหรือก็ไม่ใช่สูตรแบบนี้เนี่ย
ครับ
คุณอยากได้อัตราเร่งดีขึ้นก็ต้องแบบนั้น
แล้วอีกหน่อยผมว่าไฮบริดคงมีขายอะ
น่าจะมีอ่ะ ผมว่าน่าจะมีชุดไฮบริดขายอ่ะ
<laughs>
นะโอ้ถ้าทำได้นี่ผมว่าดีอ่ะ เจ๋งมากเลยนะครับก็
นะ โลกมันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยน
ฝากคุณผู้ชมมาไว้ครับ
ครับ
กับ Mitsubishi Xpander HEV ตัวนี้นะฮะ
ครับ
ก็เป็นรถ เอ็ม พี วี ไซส์เล็กนะ ไม่มีประตูสไลด์ เปิดประตูสี่ข้าง
ครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาปรับปรุงมาใหม่โดยเฉพาะในเครื่องยนต์เนี่ย มันมีผลดีต่อคุณมากๆ
ครับ
ได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
ครับ
ซึ่งจะช่วยตอนหลังจากที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
ครับ ครับ
ในเมืองคุณวิ่ง อี วี
ครับ
คุณจอดนิ่งๆ รอรับลูกรับคนได้
ครับ
ไม่มีควันรถให้เหม็น
ครับ
ไม่ผิดกฎระเบียบ จอดอยู่ในตึกจอดได้ ติดเครื่องเปิดแอร์ได้
ครับ ครับ
ซึ่งมันดีมากแล้วอัตราเร่งดี
ครับ
ประหยัดน้ำมันสุดๆ ถังหนึ่งนี่recommend กันระดับ หกร้อย กิโลเมตร
ครับ
โอ้โห ดีมากครับ น่าใช้มากนะฮะ แล้วก็ตัวรถใหญ่เนาะ เบาะสามแถวนั่งสบายเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
กับ Mitsubishi Xpander HEV
ถูกครับ
เย้
ขับรถดีดี for the beat in the city ปลอดภัยทุกที่ cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night.